ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องพ่อจ๋า
ครอบจักรวาล
ชาแนลนะครับ จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับสรรพคุณของครับ
นั่นครอบจักรวาล
ครอบจักรวาลนะครับ ตัวนี้เป็นครอบจักรวาลหรือว่า คนอีสานเขาเรียกต้นตินจุ่มหรือว่าต้น บัก กล่องข้าวนะครับบักกล่องข้าวอันนี้มันแห้งแล้วครับ แห้งแบบนี้ก็พร้อม เก็บไปไว้นะครับมัดเป็นกำๆนะครับที่จะเอาไปใช้ได้นะครับ นี่สำหรับกิ่งที่มันแห้งนะครับ ส่วนภาษากลาง เรียก ครอบจักรวาล นะครับต้นครอบจักรวาล มาเจอตรงนี้นะครับกับคุณบ้านพ่อหมอ ครับ บ้านพ่อหมอนะครับ อยากให้ คุณพ่อพูดถึง สมุนไพรชนิดนี้หน่อยครับว่าประโยชน์ของมัน นะครับในการรักษาคนนะครับ ใช้อย่างไรและใช้ส่วนไหน นะครับ เรามาพบกับคุณพ่อนะครับ
ครับ
พูดเลยครับคุณพ่อครับ
ประโยชน์ของต้นครอบจักรวาลนี่ครับ
ครับ
รักษาโรค เขาเรียกโรคสะเก็ดเงิน
ครับ
ครับสะเก็ดเงินคือโรคน้ำเหลืองเสียนี่แหละ
ครับ
ครับ ควบคู่กับทองพันช่าง
ครับ
ครับ
อันนี้ทองพันช่างนะครับทุกคน
ทองพันช่างก็เอาทั้งห้าคือทั้งต้นทั้งดอกทั้งราก
ครับ
ครอบจักรวาลก็เอาทั้งห้าคือทั้งต้นทั้งดอกทั้งรากหมดเลยมาผสมกันไปรวมกัน
ครับ
ผสมกันมัดเป็นกำๆแล้วก็ต้มครับ
ครับ
ต้มกะกาต้มตะหมอ
ครับ
ทั้งอาบทั้งกินครับ
ใช้เยอะเท่าไหร่ครับต่อหม้อประมาณกำมือหรือเท่าไหร่ครับ
ใช่ กำหนึ่ง
ประมาณหนึ่งกำมือ
รวมกันได้หนึ่งกำมือ
เอารวมกันทั้งสองอย่างเอาหนึ่งกำมือนะครับเอากิ่งก้านก็ได้ถ้ามีกิ่งเอากิ่งเอาก้าน
หนึ่งกำมือ เอารากมันมาผสมด้วย
เอารากอ๋อรากมาผสมด้วย
ทั้งห้าคือทั้งห้ากำมือหนึ่งเนี่ยมีทั้งห้าอย่าง
ห้าอย่างดอก
ทั้งดอกทั้งต้นทั้งราก
ทั้งต้นทั้งรากทั้งหน่วยมัน
ทั้งหน่วย
ครับอ๋อทั้งสองชนิดนี้นะครับ ก็สรรพคุณ นะครับสรรพคุณ รักษาโรค อะไรครับคุณพ่อ
สะเก็ดเงิน
โรคสะเก็ดเงินนะครับ วิธีใช้ก็คือเอาไป ต้ม ใช่ไหมครับ
เอาไปต้ม
เอาไปต้มนะครับ
ทั้งรากทั้งหน่วยทั้งรากทั้งผลทั้งดอกทั้งใบ
ครับ
ไปต้ม
ครับ อ๋อใช้ไปต้มนะครับเพื่อ
อาบ
นะครับ
แล้วก็
ต้ม
อาบและกิน
นะครับ
สองอย่าง
ใช้ต้มอาบ
อาบกิน
แล้วก็กินด้วยนะครับกินเป็น ทั้งวันหรือว่า
ทั้งวันก็ได้
กินทั้งวัน ตื่นเช้ามากินได้เลยต้มเป็นยาแล้วก็กินตอนเช้าได้เลย
ไม่ มีอันตราย
ไม่มีอันตรายใดๆ นะครับแต่ว่าพืชสมุนไพรนะครับอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งก็คือว่าก่อนต้มนะครับ ก็คือว่าต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วค่อยเอาตัวยาเข้าไปลงนะครับ เอาตัวยาไปลง แล้วก็พอลงตัวยาลงไปได้ อย่าเกิน10นาทีนะครับ เพราะว่าเกิน10นาทีแล้วมันจะมีสารที่ทำให้เราท้องอืด สารที่ทำให้เราท้องอืดถ้าเราทำให้เรากินแล้วไม่ถ่ายพอกินแล้วไม่ถ่ายเนี่ยมันจะเกิดตัวอื่นตามมานะครับ ถ้าเราอยากกินแล้วถ่ายก็คือว่าเราต้องหายาที่เป็นยาสมุนไพรที่เป็นยาระบายใส่ลงไปด้วย ถ้าจะต้มจะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับจะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ส่วนสูตรนี้ก็คือคุณพ่อให้ ทองพันชั่งกับต้นครอบจักรวาลเอา ทั้งต้นทั้งรากทั้งใบทั้งดอกนะครับ เอามา รวมกันได้1กำมือแล้วต้มใส่ต่อ1หม้อนะครับ ต้มกินนะครับ จนจืดนะครับแต่ว่าการต้ม ในแต่ละครั้งนะครับไม่ควรเกิน10 นาทีนะครับ พอกินหมดก็คือเอาน้ำมาต้มให้เดือดก่อนเอาตัวยาออกไปก่อนนะครับต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ตัวยาลงไปนะครับ แล้วก็ ไม่เกิน10 นาทีแล้วก็ออกมานะครับแล้วก็กินต่อนะครับ นี่คือการกินยาสมุนไพรที่ ท่าน พ่อหมอหลายๆท่านที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์ท่านได้บอกไว้นะครับ เพื่อจะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ก็ ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับสำหรับ ภูมิปัญญานี้ที่คุณพ่อถ่ายทอดนะครับ เรื่องการรักษาโรคสะเก็ดเงิน นะครับ แล้วก็ ต้นทองเขาเรียกว่าต้นทองพันชั่นกับต้น
ครอบ
ครอบจักรวาลนะครับเอามารวมกันนะครับ
จักรวาล
ในการกินต้มอาบนะครับ การต้มทั้งต้มทั้งอาบทั้งกินนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ผมจะไม่ฆ่าทิ้งแล้วผมไว้เลย
ครับ ครับนี่ต้นครอบจักรวาลนะครับต้นครอบจักรวาลนี่ต้นเล็กๆนะครับ นะครับ ครับต้นเล็กๆของต้นครอบจักรวาลนะครับ ใบนะครับลักษณะใบ ถ้าเราเห็นอย่างนี้ในสวนของเราอย่าไปฆ่าทิ้งนะครับอย่าไปเหยียบทิ้งฆ่าทิ้งนะครับ
หายาก
หายากครับ หายาก นี่เป็นยาครับต้นยา สมุนไพรนะครับ อย่างดีนะครับ ลักษณะนี่ต้นเล็กๆมันส่วนต้นใหญ่ นะครับก็เห็นแล้วเนาะ